เวลาที่ผมลอยตัวนะครับในสภาวะที่น้ำหนักเนี่ยนะครับทำให้ผมเสมือนกับเป็นอิสระ มันเป็นเสมือนกับการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งนะครับในขณะที่ดำน้ำ ผมหลุยส์ ราชันมาลัยวงศ์นะเป็น PADI Course Director หมายเลข 55055 ครับ กว่า 30 ปีในการดำน้ำของผม สร้างครูดำน้ำมานับร้อยคน ได้เห็นความสวยงามของธรรมชาติใต้ท้องทะเลมาแล้วทั่วโลก ผมรักที่จะถ่ายทอดประสบการณ์ต่างๆ ที่ผมได้เจอให้กับนักดำน้ำรุ่นใหม่ ได้เห็นธรรมชาติที่น่าอัศจรรย์เช่นเดียวกันกับผม ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาผมเชื่อมั่นใน MK2i ในทุกๆ dive MK2i เป็นเสมือน partner ของผมในการดำน้ำ และครั้งนี้ผมได้มีโอกาสนำ GARMIN Descent G1 ไปทดสอบดำน้ำที่ Maldives 10 วัน ผมก็ plan การดำน้ำนะตั้งแต่วันแรกเนี่ยครับ โดยใช้ 2 เรือนในคู่กันเลย ไม่ว่าจะเป็น MK2i หรือ G1 เนี่ยสามารถทำได้ดีทั้งคู่เลย ใช้อัลกอริทึมเนี่ยที่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่ดำน้ำเนี่ยก็ให้ความปลอดภัยเสมือนกันเลยนะครับ การดำน้ำที่เป็นลักษณะของการดำน้ำที่เป็นแบบ Enrich Air ส่วนของตัว G1 เนี่ยก็สามารถใช้วางแผนได้เช่นเดียวกันนะครับ ให้ความมั่นใจได้เลยครับว่ามีความปลอดภัยเนี่ยนะครับเสมือนกับรุ่นที่เป็นโปรใช้จริงๆ เป็นครั้งแรกที่ Garmin เนี่ยนะครับใส่ระบบ Solar Charging นะครับเข้ามาใน Dive Computer นะครับโดยน้ำหนักที่เบา นะแล้วก็ผมสามารถที่จะใส่ติดกับข้อมือเนี่ยได้ตลอดทั้งวันเลย เกี่ยวกับฟังก์ชันในการที่จะเป็นกีฬาพวก outdoor ต่างๆ ก็สามารถที่จะมีฟังก์ชันในการที่ผมเนี่ยจะเข้าไปแล้วก็ลองใช้ในฟังก์ชันนั้นๆเนี่ยนะเพื่อเพิ่มความสนุกสนานแล้วก็เป็นข้อมูลบันทึก แล้วก็ข้อมูลอ้างอิงในการที่ผมจะใช้ในการออกกำลังได้อย่างดีเลยนะครับเหมาะสำหรับบุคคลที่ชอบเดินทางนะนักดำน้ำที่ใช้เวลาบนเรือ liveaboard นะหรือบุคคลที่ร่วมกิจกรรมนะครับกลางแจ้งต่างๆนะครับซึ่งทำให้เขาเนี่ยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับในเรื่องของแบตเตอรี่นะทำให้เกิดความคล่องตัวนะแล้วก็สนุกสนานกับกิจกรรมนั้นๆครับ ผมเชื่อว่า Garmin G1 เป็นนาฬิการุ่น Entry Level ที่เป็น New Standard ของนาฬิกา Dive Com ตอบโจทย์ทั้งการดำน้ำและการใช้งานในชีวิตประจำวัน GARMIN Descent G1 Your partner for both your world.